สนับสนุนโดย ยันฮีวิตามินวอเตอร์ ดื่มดีมีวิตามิน เครื่องดื่มประจำบ้าน
True 5G เครือข่ายอัจฉริยะอันดับหนึ่งการันตีด้วยรางวัลระดับโลก 4 ปีซ้อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ TNN ข่าวเย็นนะครับประจำวันอังคารที่ 2 มิถุนายน 2563 อยู่กับผมโมนายและคุณอรการครับ
วันนี้คุยกันเรื่องวันหยุดชดเชยช่วงสงกรานต์กันหน่อยนะคะที่รัฐบาลยังติดเราอยู่นะคะมีแนวโน้มมาว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเดือนหน้า 7 8 9 กรกฎาคมซึ่งช่วงนั้นหยุดช่วงเข้าพรรษาอยู่แล้วอาจจะได้หยุดยาว
ครับ
6 วันเลยนะคะ
เนื่องจากว่าวันเสาร์ที่ 4 กรกฎาคมเนี่ยเป็นวันอาสาฬหะวันอาทิตย์ที่
ค่ะ
5 กรกฎาคมเป็นวันเข้าพรรษาและวันจันทร์ที่ 6 ก็จะเป็นวันหยุดชดเชยเพราะฉะนั้นหยุดแน่ๆเนี่ยคือ 3 แต่ปัญหาคือจะไปบวก 3 ด้านหลังหรือจะมาบวก 3 ด้านหน้าเพราะมีอีกสูตรหนึ่งเขาบอกว่าอาจจะหยุด
ค่ะ
1 2 3 ก็ได้นะ
คือแล้วถ้าไปบวกด้านหลังนะสมมติเป็นไปตามนี้4 ถึง 9 ใช่ไหมบางคนลาหยุดวันศุกร์ปุ๊บโอ้โห
ครับ อาจจะเป็นฟันหลออยู่
หยุดยาวเลยทีนี้9 วันนะคะด้านหนึ่งก็มองไปเรื่องการท่องเที่ยวแต่ว่านายกบอกว่าอย่าเพิ่งมาคุยเรื่องวันหยุดตอนนี้
เลยอยากสอบถามคุณผู้ชมแบบนี้เนี่ยแหละครับท่านคิดว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการหยุดชดเชยเทศกาลสงกรานต์เนี่ยควรจะเป็นต้นเดือนกรกฎาคมที่ไปบวกเข้ากับวันหยุดของอาสาฬหะกับเข้าพรรษาดีหรือไม่อย่างไรนะ
ค่ะ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาหน่อยนะคะที่ TNN Live นะคะทางเพจ Facebook ตอนนี้เราไลฟ์สดแล้วค่ะ
รวมถึงทางแอปพลิเคชัน True ID YouTube ก็มีนะครับอย่าลืมเข้าไป search กันกับ TNN Thailand รวมไปถึงทางแอปพลิเคชัน Line นะครับ add friend เรามาได้ด้วยการสแกน QR Code หรือไป search friend ครับผ่าน @TNN ออนไลน์นอกจากนี้มีอะไรเป็นข่าวใหญ่อีกไปดูกันเลยครับ เคหะบางพลีฝนถล่มจนน้ำท่วมสูงถึง 1 เมตรชาวบ้านบ่นอยู่มา 20 ปีไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนด้านกรมอุตุเตือนทั่วไทยมีฝนตกต่อเนื่อง
ครม.ศบค.พอใจคลายล็อกเฟส 3 วันแรกเตรียมประเมินสถานการณ์คลายล็อกเฟส 4 ย้ำยังไม่เปิดน่านฟ้าคุมการระบาดโรคต่อ
นิวยอร์กกังวลทั้งม็อบทั้งโควิด -19 หลังม็อบลามจะต้องประกาศเคอร์ฟิวหวั่นซ้ำเติมสถานการณ์ศูนย์กลางการระบาดโควิด -19 อีกรอบ เย็นวันนี้ขอเริ่มต้นด้วยปริศนาสำคัญว่าตกลงแล้วจะมีพยาธิตัวตืดไปอยู่ในฟองไข่ได้หรือเปล่านะฮะหลังจากเมื่อวานนี้เนี่ยมีสาวชลบุรีเปิดเรื่องเอาไว้ผ่านโซเชียลมีเดียล่าสุดในวันนี้มีคำยืนยันมานะครับว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยไม่น่าจะเป็นพยาธิแต่น่าจะเป็นเปลือกหุ้มไข่ที่มันเน่าเสียมากกว่าครับ วันนี้ผู้ที่ออกมาไขข้อสงสัยนะครับคือศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ทวีศักดิ์ส่งเสริมหัวหน้าห้องปฏิบัติการหน่วยชันสูตรโรคสัตว์ของคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อาจารย์ยืนยันนะครับว่าวัตถุที่มีลักษณะเป็นเส้นที่พบในไข่ไก่ตามที่มีการเผยแพร่ในสังคมออนไลน์นั้นไม่ใช่พยาธิอย่างที่หลายฝ่ายกังวลกันหลังได้ตรวจสอบตัวอย่างของไข่ไก่ผ่านกล้องจุลทรรศน์และไม่พบวัตถุตามปรากฏในข่าวแต่พบลักษณะของเนื้อเยื่อหุ้มไข่ที่เกิดจากการเน่าเสียของไข่เองครับซึ่งอาจจะเกิดจากการสะสมของแบคทีเรียที่ปนเปื้อนสอดคล้องกันกับผลการตรวจสอบที่คณะสัตวแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยออกมายืนยันว่าไม่มีทางที่จะพบพยาธิลักษณะนี้ในไข่ไก่ได้ ทั้งนี้ไข่ไก่กลุ่มนี้ยังถูกส่งไปตรวจสอบที่กรมควบคุมโรคด้วยคาดว่าจะทราบผลอย่างเป็นทางการภายใน1 สัปดาห์ครับ
ไปดูสภาพอากาศกันหน่อยนะคะเข้าหน้าฝนและด้านหนึ่งมาช่วยภัยแล้งเนี่ยก็เป็นเรื่องดีแต่ที่บางพลีตอนนี้น้ำท่วมแล้วค่ะท่วมไปเมตรกว่าเลยนะคุณโมไนชาวบ้านบอกอยู่มา20
โอ้โห
ปีไม่เคยเจอแบบนี้เลยค่ะ ลองไปดูภาพกันก่อนนะคะทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ไปครึ่งล้อแล้วนะคะนี่คือที่นิคมอุตสาหกรรมบางพลีแล้วก็บริเวณภายในเคหะเมืองใหม่บางพลีอำเภอบางเสาธงที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะคือที่เห็นเนี่ยบางจุดเนี่ยคือท่วมสูงเยอะนะคะสูงไปเมตรหนึ่งอ่ะทำให้รถที่จอดอยู่ข้างทางถูกน้ำท่วมโดยเฉพาะรถที่เข้าไปจอดตามซอยต่างๆในเคหะเมืองใหม่บางพลีเนี่ยน้ำท่วมสูงไปครึ่งคันเลยก็มีนะคะเห็นภาพแบบนี้นึกไปถึงตอนปี 54 ที่น้ำท่วมใหญ่แต่ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นปรากฏบอกว่าโหปี 54หรอยังไม่เห็นภาพขนาดนี้เลยนะคะชาวบ้านบอกว่าอยู่เมืองใหม่บางพลีมา 20 กว่าปีที่สูงสุดแล้วอะถึงแม้ว่าฝนจะตกหนักลงมา มากก็ตามนะคะและจากการลงพื้นที่ของผู้สื่อข่าวบอกว่ามีการติดเครื่องสูบน้ำบางจุดแล้วแต่ยังไม่สามารถระบายน้ำออกจากเคหะเมืองใหม่บางพลีได้ทันเพราะว่าส่วนใหญ่ลำคลองที่รับน้ำในคลองก็เต็มแล้วเหมือนกันระบายน้ำไม่ทันนะคะก็เลยท่วมแบบนี้คือเริ่มเห็นกันแล้วเนี่ยน้ำท่วมนะคะ ทีนี้ไปดูภาพใหญ่หน่อยค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยบวกกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ประเทศเวียดนามตอนบนนะคะทำให้ไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองมีฝนตกหนักบางแห่งทางอีสานตะวันออกกรุงเทพปริมณฑลและภาคใต้ตอนล่างด้วยยังต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักอยู่นะคะ
ไปต่อกันที่สถานการณ์ไฟป่าในจังหวัดนราธิวาสกันบ้างนะครับล่าสุดในขณะนี้ดับไปแล้วประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เนื่องจากมีฝนตกลงมาช่วยเหลือครับ ความคืบหน้าเหตุการณ์ไฟป่าในเขตนิคมสหกรณ์บาเจาะที่ตำบลลุโบะบือซาของอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสตั้งแต่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาเริ่มส่อเค้าดีขึ้นฮะหลังจากความพยายามในการดับไฟต่อเนื่องมา 2 สัปดาห์เศษเป็นเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเกิดฝนตกอย่างหนักในพื้นที่นราธิวาสรวมถึงบริเวณป่าพรุด้วยเช่นกันส่งผลให้ไฟที่ยังคงคุกรุ่นแล้วขยายวงกว้างประมาณ 2,300 ไร่เริ่มมอดลงประมาณ 60% แล้วครับ แต่พื้นที่ที่ยังคงมีไฟคุกรุ่นอีกประมาณ 40% ที่เหลือตอนนี้กำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่เพียงพอจะเข้าไประดับไฟ โดยทางจังหวัดปัตตานีกับยะลาก็ส่งกำลังเข้าสนับสนุนเพิ่มเติมอีก 50 นายพร้อมเครื่องมือในการดับไฟป่าทั้งรถดับเพลิงเครื่องสูบน้ำระยะไกลเครื่องหาบหามเพื่อช่วยกันดับไฟให้ได้ภายใน 2-3 วันนี้ครับ แต่หากฝนตกลงมาซ้ำอีกก็เชื่อว่าไฟป่าจะมอดลงในที่สุดเร็วขึ้นพร้อมกับขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองช่วยกันสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยครับป้องกันได้ทั้งหมอกควันจากไฟป่ารวมถึงป้องกันโควิด -19 ได้ด้วยฮะ
ปีนี้เนี่ยเราอ่านข่าวไฟป่านี่เยอะมากจริงๆเลยนะตั้งแต่ต้นปีนะคะทั้งเหนือด้วยทั้งใต้ด้วยอย่างใต้นี่โอ้โหพื้นที่ตั้ง 2,000 กว่าไร่เนี่ยสลับไปดูนะคะเรื่องของปัญหาพื้นที่พิพาท คอกหอยบ้านดอนที่สุราษฎร์ธานีกันหน่อยนะคะตอนนี้ราคาหอยตกต่ำมากมติออกมาคือให้งดซื้อละ3วันส่วนไฟไหม้ขนำนะคะที่เฝ้าคอกหอยล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบแล้วค่ะ ร้อยตำรวจเอกมานิตคลองช้างสารวัตรสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่นะคะลงพื้นที่อ่าวบ้านดอนเพื่อเก็บพยานหลักฐานไฟไหม้ขนำตรงปากอ่าวคลองรางตำบลลีเล็ดอำเภอพุนพินเพื่อจะหาวัตถุพยานหลักฐานของการเกิดไฟไหม้นะคะคือคนแปลกใจว่าช่วงนี้มันมีข่าวไงที่อ่าวบ้านดอนบ่อยๆใช่ไหมเรื่องหอยแครงเรื่องซื้อลูกหอย
ครับ
แล้วอยู่ๆก็ประจวบเหมาะจังเลยเนี่ยขนำที่เฝ้าคอกหอยแหมไฟไหม้พอดีมันเกิดอะไรขึ้นใครทำนะคะ พนักงานมีการทางตำรวจก็มีการสอบสวนชาวประมงที่มาเก็บมาหาลูกหอยในวันเกิดเหตุทางกอรมนจังหวัดสุราษฎร์ธานีส่งเจ้าหน้าที่เข้าลาดตระเวนช่วงกลางคืนในเขต 1,000 เมตรจากฝั่งเพื่อป้องกันชาวประมงในพื้นที่เข้ามาคราดลูกหอยนะคะซึ่งที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้กระทำผิดได้4รายยึดเรือประมง2ลำส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสุราษฎร์ธานีขณะเดียวกันนายสุทธิพงษ์คล้ายอุดมรองผู้ว่าสุราษฎร์ค่ะก็เรียกประชุมผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งชาวประมงผู้เลี้ยงหอยพ่อค้าลูกหอยเข้ามาพูดคุยกันหน่อยมาเจรจาหาข้อยุติปัญหาความขัดแย้งจากกรณีพื้นที่พิพาทอ่าวบ้านดอนทั้งในเขตอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีแล้วก็อำเภอพุนพินนะคะส่งผลทำให้ตอนนี้ราคาลูกหอย ตกต่ำเลยนะคือปกติก็จะเก็บได้ช่วงนี้เมษาพฤษภาเนี่ยนะคะตอนนี้ราคาตกเลยปกติโลนึงเนี่ย700 800ตอนนี้เหลือแค่100 200เองแล้วก็มีแนวโน้มว่าอาจจะเกิดจากความขัดแย้งนี้หรือเปล่านะคะชาวประมงหาลูกหอยกับผู้เลี้ยงหอยแครงในอ่าวบ้านดอนเนี่ยมองกันว่าเป็นความขัดแย้งของสองกลุ่มนี้หรือไม่เบื้องต้นที่ประชุมมีมติให้หยุดรับซื้อลูกหอยไปก่อน3วันเริ่มวันนี้วันแรกนะคะเพื่อหาข้อยุติปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นแล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยค่ะ
สิ่งหนึ่งที่พวกเราสามารถช่วยเหลือชาวประมงช่วงนี้ได้นะครับเวลาท่านไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าตามร้านต่างๆเนี่ยเวลาเจอหอยแครงกับเจอปลากระพงอย่าลืมช่วยกันอุดหนุนด้วย
ก็นึกไปถึงปลากระพงนะที่บอกว่าโอ้โห2 ปีขายไม่ได้เลยนะคะจนตอนนี้อ้วนหมดแล้วเนี่ยนะ
ครับ มันล้นตลาดมากนะครับอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นกลุ่มข่าวที่ผมกับคุณอรการรายงานทุกวันเจ้าหน้าที่จับกุมได้ทุกวันแต่ถึงกระนั้นก็ยังมีคนฝ่าฝืนอยู่ฮะนั่นคือคนที่ลักลอบปลูกต้นกัญชาแล้วคราวนี้ถึงขนาดไปเช่าโกดังปลูกต้นกัญชาประมาณ1,000
ค่ะ
กว่าต้นแต่ที่อยากให้ดูฮะเจ้าหน้าที่เขาแกะรอยยังไงจนสามารถจับกุมได้ต้องชมเชยเลยว่าตำรวจเราเก่งมากๆครับ ให้ไปดูสถานที่ก่อนนะครับนี่คือต้นกัญชาจำนวนมากถูกลักลอบปลูกเอาไว้ภายในโกดังแถวๆซอยอ่อนนุช 82 ซึ่งทางพลตำรวจโทภัคพงษ์ พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนเข้าไปตรวจยึดและพบต้นกัญชาสายพันธุ์ต่างประเทศมากกว่า 1,000 ต้น ผลจากการตรวจค้นโกดังฮะพบกลุ่มผู้ต้องหาที่เป็นลูกน้องของนายบูดิงบินสัญชาติจีน1คนฮ่องกงอีก3ซึ่งได้ทำการตัดไฟภายในโกดังก่อนจะหลบหนีไปตำรวจอยู่ระหว่างตามตัวแต่ว่าตัวการก็คือวูดิงบินเนี่ยหนีไม่ทันนะครับโดนจับกุมตัวมาได้แล้วจากนั้นตำรวจก็สอบปากคำเขาให้การรับสารภาพครับว่ามาขอเช่าโกดังแห่งนี้นานประมาณ8เดือนในราคาเดือนละ 45,000 บาทปลูกกัญชาเพื่อส่งขายผ่านออนไลน์ในราคากิโลกรัมละ 250,000 จนไปถึง 700,000 บาทเลยนะครับ สำหรับการจับกุมในครั้งนี้ตำรวจไปพบหลักฐานหลายส่วนฮะไม่ว่าจะเป็นภาพการเข้าออกโกดังพร้อมกระเป๋าใบใหญ่แต่หลักฐานสำคัญก็คือจริงๆโกดังเนี่ยถ้าเอาไว้ใช้ในการเก็บของค่าไฟมันต้องไม่แพงแต่โกดังพอใช้ในการปลูกต้นกัญชาปุ๊บมันต้องใช้ไฟให้ความอบอุ่นกับต้นกัญชาค่าไฟก็เลยแพงผิดปกติถึงเดือนละ 70,000 บาทฟังเสียงผบชน.ครับ
การจำหน่ายเนี่ยมีการโฆษณาผ่านทางโซเชียลนะฮะการจำหน่ายเนี่ยมีการจำหน่ายผ่านไปรษณีย์นะฮะรายนี้ก็เดินทางเข้าประเทศไทยตั้งแต่ปี 61 นะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยก็ขอวีซ่าเนี่ยเดินทางท่องเที่ยวนะฮะต่อมาเมื่อปี 62 เนี่ยมีการเปลี่ยนวีซ่านะฮะเป็นวีซ่า นักศึกษานะครับก็ทำต่อเนื่องมาครับ ก็เป็นรายเดียวกับมีความสัมพันธ์กับที่เราจับเดือนที่แล้วที่หัวหมากครับ แต่ครั้งนั้นเนี่ยเราจับกุมได้ประมาณ300ต้น อันนี้ก็พันต้นเศษนะครับก็อย่างที่นำเรียนว่าพันมันนำมาจากต่างประเทศ ส่วนจะนำเข้าจากไหนวิธีการไหนเนี่ยอยู่ระหว่างการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
<laughs>
นอกจากการแกะรอยจากค่าไฟซึ่งแพงผิดปกติแล้วนะครับการจับกุมครั้งนี้ยังเป็นการขยายผลมาจากตำรวจชุดสืบนครบาลทองหล่อก่อนหน้านี้เข้าไปรวบตัวนายโฮยินมาอายุ 36 ปีคนนี้เป็นคนฮ่องกงฮะเครือข่ายค้ากัญชาข้ามชาติผู้ต้องหาที่มาขอเช่าพักแล้วก็ดัดแปลงตึกแถวภายในซอยรามคำแหง 27 เป็นสถานที่เพาะปลูกต้นกัญชาเหมือนกันนายโฮยินมาเนี่ยโดนจับเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมแล้วจากนั้นก็ให้การซัดทอดว่านายวูดิงบินเป็นคนร่วมขบวนการด้วยก่อนสุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้าตรวจค้นโกดังในวันนี้ครับ
ทำเป็นล่ำเป็นสันเลยนะพันต้นแล้วกลางเมืองนะ
โอ้ โห
นี่ย่านอ่อนนุชนะคะแล้วก็แบบเหมือนถ้าปลูกกัญชาเขาต้องใช้แบบใช้ไฟแบบแสงพิเศษใช่ไหม
ครับ
ค่าไฟก็เลยสูงเนี่ยนะคะอ่ะสลับไปดูเรื่องของเจลแอลกอฮอล์ล้างมือหน่อยนะคะคือช่วงนี้ขายดีของปลอมมันก็ออกมาจริงๆแล้วของแท้เนี่ยเขาต้องใช้ที่เราใช้กันน่ะเป็นเอทิลแอลกอฮอล์ไม่อันตรายแต่เจ้านี้ใช้เมทิลนะคะเมทิลนี่สารอันตรายไม่พอนะไปสวมอย.อีกค่ะ นี่ของกลางนะคะ 6,865 ขวดนะคะเป็นเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ยังมีเมทิลแอลกอฮอล์ที่เป็นวัตถุดิบในการผลิตอีก 3,000 ลิตรนี่เป็นของกลางที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติยึดเอามาได้นะคะคือมีการไปตรวจสอบร่วมกับทางอย.ค่ะ แล้วมีการนำเมทิลแอลกอฮอล์ปนเปื้อนอยู่ถึง 99% คือมันไม่ใช่ปนเปื้อนแล้วอันนี้เป็นความแบบคือทั้งหมดเลยอะ 99% เนี่ยเป็นเมทิลซึ่งสารนี้ถือว่าเป็นสารต้องห้ามนำมาผลิตเจลแอลกอฮอล์นะคะเพราะสารนี้เขาใช้ในการทาสีเป็นสารที่มีพิษกับร่างกายถ้าได้รับเข้าไปปวดท้องเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนแล้วอาจจะไปถึงขั้นตาบอดได้ ไม่ใช่แค่นี้นะก็ยังมีการหลอกผู้บริโภคนะคะสวมอย.เป็นอย.ของบริษัทอื่นเอามาติดบนสินค้าตัวเองนะคะคนก็ไม่รู้ไงก็หลงเชื่อใช่ไหมคะ เพราะว่ามันตรวจสอบได้ว่ามีอย.จริงๆแต่ว่าเป็นของคนอื่นนั่นแหละก็เลยโอ้โหเราจะตรวจสอบต่อยังไงล่ะถ้ามันมีแบบนี้นะคะลองฟังเสียงตำรวจดูหน่อยค่ะ
ที่จับได้ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยเราได้ตรวจวิเคราะห์แล้วว่าใส่เมทิลแอลกอฮอล์เลขอย.ที่ปรากฏเนี่ยเป็นการใช้เลขปลอมคืออย่างนี้นะคะลักษณะการปลอมเนี่ยมีคนหนึ่งมาขอเลขอย.ไว้นะคะและบริษัทเนี่ยมานะพันไปเอาเลขของอันนั้นเนี่ยมาใช้มาสวมค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเข้าไปดูในระบบเนี่ยเราจะรู้เลยว่า ชื่อเนี่ยอาจจะตรงแต่ตัวผู้ผลิตเนี่ยไม่ตรงค่ะเหมือนไปเอาเลขของคนหนึ่งมาสวมมาเป็นของตัวเองค่ะ
ไปดูเรื่องของการดำเนินการเอาผิดกับบริษัทนี้หน่อยนะคะคือถ้าเป็นผู้ผลิตจะได้รับโทษจำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับส่วนถ้าขายคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะคือเป็นห่วงนะเมทิลแอลกอฮอล์ใช้เนี่ยคือเราจะรู้ได้ยังไงล่ะนะมันอาจจะระคายเคืองหรือเปล่านะคะใช้ไปเรื่อยๆแล้วแบบถ้าเป็นเด็กอะถ้าเป็นเด็กไปใช้ล่ะคะ
ครับ คนใช้นี่แทบไม่รู้นะจนกว่าจะมีอาการแล้วค่อยไปหาคุณหมอนี่แหละแล้วก็ความน่ากลัวของขบวนการนี้ก็คือว่า มันเอาสินค้าที่ผิดกฎหมายเนี่ยมาขายโจ่งครึ่มในห้างที่ผู้บริโภคทุกคนมีโอกาสเข้าไปซื้อได้เลยนะฮะ
แล้วเอาจริงๆอ่ะเราตรวจกันหรือเปล่าเราอย.อ่ะใช่ไหมคะเราคงไม่ได้คือมันก็ควรจะตรวจแต่ว่าเราทำกันหรือเปล่าแล้วต่อให้เนี่ยมันคืออย.ของจริงที่เป็นของสินค้าอื่นเราตรวจไปแล้วก็เจออย.เราก็อาจจะไม่รู้อีกไง
ครับ บางทีเราก็รู้สึกมั่นใจกับทางห้างมั่นใจกับทางร้านที่เขาเอามาขายว่าคงมีการตรวจสอบแล้วไง
เนี่ยนะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะ
นะ พักชมโฆษณาก่อนครู่หนึ่งนะครับกลับมาช่วงหน้าการแถลงข่าวของสบควันนี้ครับก็มีการพูดถึงผลจากการคลายล็อกเฟส 3 ผ่านมา2วันเป็นยังไงรวมไปถึงแนวโน้มของการหยุดยาวเพื่อเป็นการชดเชยสงกรานต์มีโอกาสไหมเดือนหน้าหยุด6วันติดตามต่อช่วงหน้าครับ
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ